ทานข้าวด้วยกันค่ะ เมนูของเราค่ำนี้ นี่จ้ะโจ๊ก ถ้าไปกินที่ร้านโจ๊กนี่เขาจะเรียกว่าโจ๊กหม้อดินนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่ไก่มา แล้วเราก็มีไข่ นี่ค่ะ ถ้าไปกินที่ร้านหลังมอปัตตานี โจ๊กหม้อดินเขาจะใส่หม้อดินนะคะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ แต่เราซื้อกลับมากินที่บ้าน เราจะกินคู่กับไก่ นี่จ้ะไก่ทอดตัวนี้ ไก่ ไก่วิงแซบจ้ะ นี่เราคลุกผงแบบเผ็ดๆจี๊ดๆเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ ผงนี้เขาทำเองค่ะ ที่ร้านเขาทำเอง แล้วเราก็มาคลุกต่างหาก อร่อยอร่อยเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆ ถึงเครื่องค่ะ และนี่ก็ของลูกชายหล่าค่ะ ดูค่ะ แทะไปแล้วค่ะ ไม้ นู่นค่ะ ของเด็กเขาไม่คลุกผงนั่นค่ะ ไก่เปล่าๆ อร่อยอร่อยค่ะ และนู่นก็คือโจ๊กของเขา โจ๊กไก่ ไข่ไม่ได้ตอกค่ะ <laughs> ไข่อยู่นี่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ตอกไข่ลงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ของเราตัวนี้ก็แกงส้มปลาทูยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่หมดค่ะ เก็บแล้วก็ตู้เย็นแล้วก็อุ่น ข้าวสวยร้อนๆนู่นค่ะ ไข่เค็ม ไข่ยังไม่ได้ปอกค่ะเพื่อนๆนู่นกำลังจะเอาไข่ลงค่ะ เป็นไข่ลวกนะคะของเขานู่นค่ะ ตอกลงเรียบร้อย ว้าว ไข่ลวกค่ะ น่ากินมากนู่นค่ะ น่ากินค่ะ กินคู่กัน เยอะค่ะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งของลูกชาย ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เมนู โจ๊ก หม้อดิน ข้าวกล้อง อร่อยอร่อยจ้ะ แซ่บๆ เผ็ดๆ ด้วยกัน ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีมีความสุขนะจ๊ะ